สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะอวยชัยแทรกเตอร์ PMK นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรนะคะ วันนี้เรามาพบลูกค้าเก่าของเรานะคะ ที่เคยใช้รถแทรกเตอร์ New Holland นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าลูกค้าใช้รถรุ่นไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเฮาก็อยู่กับคุณพ่อเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ใช้รถ New Holland ของเฮานะคะ ของอวยชัยแทรกเตอร์ PMK นะคะมื้อนี้ก็สิมาสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นใช้งานเป็นแบบใดจั่งใดแหน่จั่งซี้นะคะว่าเฮา service ดีบ่พ่อใช้รถ New Holland มาจักปีแล้วคะ
ก็ใช้มาสามปีกว่าครับ
อืมสามปีเนาะ
สามปีเศษ
อืมพ่อก็ไถนาไถไร่ไถสวนเฮาได้ได้ทุกอย่างเลยเนาะพ่อเนาะรุ่นนี้เนาะอ่าช่างเฮามาบริการดีบ่พ่อ
ครับได้ ครับ ก็บริการหลังการขายก็มารวดเร็วทันใจครับ คือเพิ่นให้บริการที่เยี่ยมมากเลยครับ
อืม ค่ะ อ๋อช่างเราก็ให้บริการดีเว้าม่วนเนาะค่ะช่างเราก็ดูแลดีทุกอย่างเนาะ
ครับครับ แม่น ถ้าเราโทรเราหยังติดต่อเพิ่นไป เพิ่นก็จะมาแบบเร็วเลยครับ คือ
ค่ะ
ไม่เกินหนึ่งวันหรือไม่กี่ชั่วโมงก็มา
อืมมาแล้วก็มาดูแลมาบริการหลังการขายก็แนะนำดีแนะนำพ่อแนะนำอ้ายเพิ่นดีเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็แนะนำเรื่องการใช้งานหรือว่าดูแลบำรุงรักษารถ
ค่ะ
ของแทรกเตอร์ New Holland นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นก็ให้ความแนะนำที่ดีเยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะแต่ว่าพ่อก็ใช้รถรุ่นนี้แล้วก็บบอกต่อบอกต่อทางทางบ้านทางหยังเราอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็บอกครับ หลายหลายคนก็ถามว่าบริการแบบว่าใช้งานดีบ่
ค่ะ
ทนบ่ หรือจั่งใด เราก็บอกให้เพิ่นรู้จัก
ค่ะ
ก็แนะนำเพิ่นไปครับ ถ้า
อืม
ไผสนใจก็ติดต่อทางบริษัททางอิหยังนี่ครับ
ค่ะ
ก็แนะนำเพิ่นครับ
ค่ะ ค่ะก็คือพ่อว่าเนาะค่ะว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อยากได้รถแทรกเตอร์นะคะก็การันตีจากคุณพ่อนะคะก็คือเราก็มีโปรโมชันดีๆนะคะมีบริการหลังการขายมีอะไหล่ส่งฮอดหม้องนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่ามาส่งฮอดที่มาเบิ่งแยงฮอดหม้องนะคะก็ลูกค้าที่อยากได้รถแทรกเตอร์ New Holland นะคะก็สามารถมาเบิ่งตัวรถนำพ่อเพิ่นได้นะคะอันนี้ก็คืออยู่บ้านโคกพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
อยู่ใกล้ๆโชว์รูมของทางเรานะคะก็อยู่ของอั่นมุกดาหารนะคะก็ลูกค้าที่อยากมาเบิ่งตัวรถนะคะพ่อเพิ่นก็ใช้งานจริงๆเบิ่งแหน่นี่เพิ่งใช้งานมานะคะก็เพิ่งมาจอดนะคะก็เลยผ่านมาหาลูกค้านะคะก็มาแวะหาคุณพ่อก่อนนะคะก็จั่งใดก็สามารถติดต่อทางเซลส์ของอั่นอวยชัยแทรกเตอร์ PMK เฮาได้นะคะบ่ว่าจะเป็นอวยชัยแทรกเตอร์มุกดาหารนะคะอวยชัยแทรกเตอร์อำนาจเจริญนะคะอวยชัยแทรกเตอร์ยโสธรนะคะก็สามารถติดต่อเฮาได้ทั้งสามสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปเบิ่งอะไหล่นะคะของอวยชัยแทรกเตอร์นะคะเลิงนกทานะคะก็มีอะไหล่ของ New Holland นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จั่งใดก็สามารถติดต่อเบอร์โทรเราได้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะพ่อขอบคุณมากๆนะคะ ที่ใช้รถ New Holland นะคะ บ๊ายบาย